ค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ คือคลิปนี้นะคะ ป้าออจะคุยภาษาใต้ในเรื่องของเวลานะคะ ว่าเรื่องของเวลาเนี่ย ภาษาใต้เขาเรียกแต่ละเวลากันอย่างไรนะคะ ในหนึ่งวันเนี่ยมีอยู่ 12 ชั่วโมง ก็คือตอนเช้า ตอนค่ำ และก็ตอนรุ่งเช้า ตอนเช้าตื่นขึ้นมาปั๊บ 6 โมงเนี่ย ภาษาใต้บอกว่า ตี 6 ตี 6 ตอนเช้า ตี 7 ตอนเช้า คือภาษาใต้จะใช้ตีหมดเลยค่ะ เวลาไม่ว่าจะกี่โมงตีหมดเลยค่ะ ตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5 ตี 6 ตี 7 ตี 8 ตี 9 ตี 10 ตี 11 ตี 12 ใช้ตีหมดเลย กลางวันก็ตี กลางคืนก็ตี บ่ายก็ตี ถ้า 6 โมงเช้าก็จะเรียกว่า ตี 6 หัวเช้า ตี 7 หัวเช้า ตี 8 หัวเช้า ตี 10 กลางวัน ตี 11 กลางวัน ตี 12 กลางวัน ตี 1 วันเย็น ตี 2 วันเย็น ตี 3 วันเย็น ตี 4 วันเย็น ตี 5 วันเย็น ตี 6 วันเย็น ตี 7 หัวค่ำ ตี 8 หัวค่ำ ตี 9 หัวค่ำ ตี 10 หัวค่ำ ตี 11 หัวค่ำ ตี 12 หัวค่ำ เนี่ย เขาจะเรียกกันอย่างนี้นะคะ ตี แต่ต้องบอกว่าช่วงกลางวันหรือกลางคืน แต่ถ้าตอนกลางวัน เขาบอกว่า ตี 6 หัวเช้า ตี 9 เช้า ตี 10 เช้า เขาจะใส่เช้าเข้าไป แต่ถ้าหากว่า ตี 1 ตอนเย็น ก็ตี 1 ตอนเย็น ก็จะใช้ตอนเย็น ตี 1 แต่เขาไม่เรียกตอนนะคะ เขาจะเรียกวัน วันก็คือตะวันนั่นเอง วันเย็น ตี 1 วันเย็น ตี 2 วันเย็น ตี 4 วันเย็น นั่นคือช่วงกลางวัน พอกลางคืนเขาจะบอกว่ากลางคืน กลางคืน ตี 7 กลางคืนตี 11 กลางคืนตี 1 กลางคืนตี 2 เขาจะเรียกก็อย่างนี้นะคะ ดังนั้น ใครที่พูดกับคนใต้ในเรื่องของเวลานะคะ โปรดเน้นกับเขา นัดกันตี 3 ภาษากลางตี 3 ก็คือ ตอนเช้ามืดใช่ไหมคะ หลังเที่ยงคืนไปแล้วอะตี 3 แต่ถ้าหากว่าคนใต้นัดตี 3 ความหมายเขาก็เป็นตอนเย็นก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องชัดว่ากลางวันหรือกลางคืน เดี๋ยวจะไปนัดผิดกันนะคะ ค่ะ วันนี้ป้าออก็ให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเวลาของคนใต้นะคะ ใต้อื่นป้าออไม่รู้ค่ะ แต่ใต้นครศรีธรรมราชเนี่ยป้าออเขาเป็นอย่างนี้ค่ะนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าออพาเพลินๆเกี่ยวกับภาษาใต้ก็ขอเสนอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ป้าออพาเพลินๆ ภาษาใต้ค่ะ <laughs> ค่ะ อยากคุยกับป้าออภาษาใต้ก็ติดตามป้าออได้นะคะ ป้าออสนุกสนานดีแล้วค่ะ <laughs> บ๊ายบายก่อนค่ะ